อัปเดตรถเข้าใหม่กับปอรุ่งเรืองออโต้นะครับรถยนต์มือสองวันนี้มาสองคันนะครับ All New Cab สี่ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบ กับปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับผมทั้งคู่นะครับตอนนี้อยู่กับผมแล้วนะครับคันฝั่งขวามือผมนะครับตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้ใส่ล้อท่อซิ่งมีวัดบูทมาให้หนึ่งตัวนะครับผม จัดทรงให้แล้วนะครับตูดห้อยหน้าเชิด เบาะผ้านะครับหลังโอบนะครับผมตัวนี้เกียร์ธรรมดาตัวนี้เป็นตัว S นะครับผมด้านหลังเบาะสะอาดสะอ้านนะครับอันนี้รถมาเพียวๆเลยนะรถมาเร็วๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับล้างแล้วก็ถ่ายให้ดูเลยนะครับผม
สำหรับภายในห้องเครื่องคันนี้นะครับ นอกจากด้านนอกนะครับ เราจะจัดทรงลงล้อมาให้ลูกค้าแล้วภายในนะครับผมน็อตเดิมแก้มเดิมฝาเดิมนะครับเพจอยู่ที่เดิมสติกเกอร์มอกอยู่ที่เดิมรถเดิมทั้งคันนะครับผม
คันนี้ปี สองพันยี่สิบ ราคาอยู่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทราคานี้ไม่ต่อนะครับผมวารันตีศูนย์ยังอยู่มาเอาไปเลยนะครับผม ฝั่งขวามืออีกคันหนึ่งครับตัวนี้เป็นตัว เอส ดี เอ นะครับมีกล้องหลังหน้าจอให้แล้วนะครับเกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ไมล์หลักหมื่นนะครับเหมือนกันนะครับผมถ้าอยากดูตัวจริงเข้ามาดูที่ร้านได้เลยเสรีไทย หกสิบสี่ คันนี้เพิ่มเติมนะครับลูกค้าได้เป็นพวงมาลัย multifunction ไม่มี cruise control นะครับ มีหน้าจอให้แอร์ธรรมดาไม่ใช่ออโต้นะครับ เบาะหลังโอบเหมือนกันนะครับ ด้านหลังนะครับ เบาะผ้าเหมือนกันนะครับ ผมเหมือนคันนู้นเลยต่างกันที่หน้าจอกับกล้องถอยให้
คันนี้ลูกค้าได้บอดี้รถเดิมนะครับ ภายในห้องเครื่องก็เดิมเหมือนกันนะครับ บอดี้บล็อกเครื่องปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ น็อตเดิม แก้มเดิม ฝาเดิมนะครับ สติกเกอร์เดิม แผ่นเพจเดิม อยู่ตรงจุดทุกจุดนะครับ ภายในห้องเครื่องคันนี้ค่อนข้างสวยนะครับ
คันนี้แต่ล้อเดิมทรงไม่ได้จัดนะครับ บอดี้เดิมแต่ท่อซิ่งให้ คันนี้เอาไป สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รีบมาเอานะครับ ก่อนราคาจะปรับใหม่นะครับผม สวัสดีครับ